สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ ให้หัวข้อเอาไว้ว่าปีศาจ โอไมครอน เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ แทบทุกประเทศทั่วโลกก็เร่งฉีดวัคซีนแข่งกับเวลาเพื่อสู้กับโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่ทั้งดุแล้วก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำท่าว่าจะชนะครับ แม้ว่าบางประเทศในยุโรปเนี่ยจะเจอกับเวฟห้าเพราะว่าเสรีภาพในการไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ยอมฉีดวัคซีนก็ตามนะครับ แต่ว่าโลกกลับต้องเผชิญกับปีศาจตัวใหม่คือโอไมครอน หลักๆของโอไมครอนเนี่ยมีการกลายพันธุ์ที่โปรตีนหนามมากถึง สี่สิบสาม ตำแหน่ง ขณะที่เดลต้าซึ่งเคยสร้างความหวาดผวาไปทั่วโลกนะครับ กลายพันธุ์เพียง สิบแปด ตำแหน่งเท่านั้นถึงได้ตกตะลึงกันนี่แหละครับ โอไมครอนเนี่ยถูกพบในประเทศบอตสวานา ย่านแอฟริกาใต้เมื่อช่วงกลางเดือนมานี้เองนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็มีรายงานพบการติดเชื้อในหลายประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ สหราชอาณาจักร อิสราเอล เบลเยียม ฮ่องกง เยอรมนี สาธารณรัฐเช็ก ออสเตรเลีย เป็นต้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยบางคนที่ตรวจพบเชื้อ เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วณตอนนี้ต้องถือว่าโอไมครอนยังใหม่มาก มนุษย์ยังรู้จักไม่หมด แต่ที่ยืนยันแล้วเนี่ยก็คือสามารถติดต่อได้ง่ายขึ้นกว่าสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดมากที่สุดในโลกเวลานี้ และเสี่ยงที่จะมาแทนเดลต้าซะด้วย แน่นอนครับ นำมาซึ่งความตื่นตระหนกไปทั่วโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องรีบจองเที่ยวบินออกจากประเทศย่านแอฟริกาใต้เกือบทั้งหมด หลายประเทศในยุโรป อเมริกา เอเชีย ต่างก็ขวัญผวาครับ ขึ้นบัญชีดำ ประเทศไทยเราก็ขยับเหมือนกันนะครับ ด้วยการห้ามพลเมืองจากประเทศเสี่ยง แปด ประเทศในทวีปแอฟริกาประกอบไปด้วยบอตสวานา เอสวาตินี เลโซโท มาลาวี โมซัมบิก นามิเบีย ซิมบับเว แอฟริกาใต้ เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เมื่อครั้งที่เดลต้าระบาดเนี่ยมนุษย์ตื่นตัวในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัคซีนที่มีอยู่สามารถจัดการได้ แต่ไม่ใช่กับโอไมครอนที่ว่านี้ คราวนี้เนี่ยบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วครับ จนสะท้อนนัยยะสำคัญบางประการที่ทำให้เห็นว่าต้องจัดการกับโอไมครอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หาไม่แล้วเนี่ยหายนะแน่นอน แม้ว่าจะมีข้อมูลด้านบวกอยู่บ้างจากแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ซึ่งพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการไม่หนัก แค่เป็นไข้ ปวดเมื่อยเนื้อตัวกับไอเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ กลุ่มคนไข้ที่ว่านี้นะครับ ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีสุขภาพดี หลายคนเนี่ยฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วด้วยซ้ำไป แต่กับกลุ่มเสี่ยงจากโรคประจำตัว กลุ่มที่ยังไม่ฉีดวัคซีนตรงนี้ยังไม่มีข้อมูล ฟังดูแล้วเนี่ยก็คลายความตื่นตระหนกไปได้บ้างนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละครับ เรายังรู้จักโอไมครอนเนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่ การขยับตัวของบริษัทวัคซีนก็มีข้อมูลที่น่าสนใจครับ ไฟเซอร์เองตอนนี้กำลังเร่งศึกษาไวรัสตัวนี้ร่วมกับ BioNTech ใช้เวลาส่องในแลบสองสัปดาห์ และจะบอกอีกทีนึงว่าไฟเซอร์สูตรเทพเนี่ยยังจะสามารถจัดการกับเจ้าโอไมครอนได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ก็ต้องทำสูตรกันใหม่ แล้วเข็นออกสู่ตลาดให้ได้ภายในเวลา หนึ่งร้อย วัน ส่วน แอสตราเซเนกา ส่งทีมนักวิจัยไปยังประเทศต้นกำเนิดโอไมครอนก็คือที่บอตสวานาแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งว่าหากต้องผลิตวัคซีนสูตรใหม่ก็จะใช้เวลาไม่นานเช่นกัน เพราะว่ารู้จักโควิด สิบเก้า มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับวัคซีนสูตรแรก สำหรับ จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ก็อยู่ในช่วงเริ่มทำการทดสอบวัคซีนสูตรเดิมกับโอไมครอนแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนโมเดอร์นากำลังทำ booster สูตรใหม่สำหรับโอไมครอนอยู่ก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือน ขณะที่ฝั่งจีนกลับมีทีท่าที่ต่างกันออกไปนะครับ ศาสตราจารย์จินตงเอียนซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านชีวการแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮ่องกงเนี่ยยืนยันกับสื่ออย่างนี้ครับ บอกว่าประชาชนเนี่ยควรจะตื่นตัวต่อการค้นพบไวรัสตัวดังกล่าว เช่นเดียวกับที่รัฐบาลต้องจับตาแล้วก็ศึกษาวิจัยอย่างใกล้ชิด แต่ไม่จำเป็นต้องไปตื่นตระหนก โดยให้เหตุผลว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าโอไมครอนเนี่ยจะเป็นภัยคุกคามต่อโลก และการกลายพันธุ์ที่พบถึง สี่สิบ กว่าจุดแม้ว่าจะมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ แต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เช่นเดียวกับจ้วงฉีลีเหอซึ่งเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยา บอกว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็ต้องศึกษากันต่อไปว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่ออัตราการแพร่เชื้อในระดับไหน เพราะในบางครั้งการกลายพันธุ์อาจจะทำให้ไวรัสอ่อนแอลงก็ได้ การที่ไวรัสโควิดจะกลายพันธุ์จนมีฤทธิ์รุนแรงเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าจะมีไวรัสโควิดกลายพันธุ์แข็งแกร่งกว่าสายพันธุ์เดลต้าซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักที่โลกกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ หากเจ้าโอไมครอนมีฤทธิ์ทำให้เกิดการติดเชื้อมากตามที่หลายฝ่ายกังวลจริง ทีมนักวิทยาศาสตร์ของจีนก็พร้อมที่จะพัฒนาวัคซีนเชื้อตายเพื่อสู้กับไวรัสตัวนี้ภายในเวลา สอง สัปดาห์ นี่แหละครับคือท่าทีจากมหาอำนาจฝั่งตะวันตกแล้วก็จากฝั่งตะวันออกที่ดูๆแล้วเนี่ยยังแตกต่างกันอยู่นะครับแต่เอาละครับ ผักกาดหอมบอกว่าก็พอจะสรุปได้ว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับโอไมครอนเนี่ยยังไม่นิ่งแล้วทีนี้ไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างไร จำนวนผู้เดินทางเข้าไทยทางอากาศ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนมีทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสาม คนด้วยกัน พบว่าติดเชื้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนหรือว่าคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เฉพาะวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับเดินทางเข้ามา หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนติดเชื้อห้าคน ประเทศที่มีผู้เดินทางเข้ามามากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาเยอรมนีเนเธอร์แลนด์สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีใต้ฝรั่งเศส ยู เอ อี และสิงคโปร์ ซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมเสนอมาตรการเพิ่มเติมต่อสบค สัปดาห์นี้ก็คือการห้ามหรือจำกัดการเดินทางของกลุ่มประเทศเสี่ยงเข้ามาในประเทศไทยพร้อมกับข้อเสนอให้มีการปรับการคัดกรอง อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อตรวจจับเชื้อได้ดีกว่าการตรวจ เอ ที เค แล้วก็มีการประสานกับหน่วยความมั่นคงสกัดกั้นการลักลอบการเดินทางเข้าไทยตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดด้วย การเข้ามาทางอากาศไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชายแดนเนี่ยดูจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆเพราะว่ามีนักการเมืองชั่ว มีข้าราชการเลว มีนายทุนหน้าเลือด อยู่ในขบวนการค้าแรงงานเถื่อน ฉะนั้นเส้นทางการระบาดของโอไมครอนก็อาจจะซ้ำรอยกับเดลต้าก็เป็นไปได้ อินเดียกับประเทศในแอฟริกา มีความใกล้ชิดกันค่อนข้างมากนะครับเมื่อไรก็ตามที่โอไมครอนเข้าอินเดียได้แล้วก็ก็ให้ระวังเพราะว่าเมียนมามีชายแดนติดกับอินเดียระยะทางถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ขณะที่ชายแดนไทยกับเมียนมาเนี่ยยาว สองพันสองร้อยสอง กิโลเมตรมีแรงงานจากเมียนมาทะลักเข้าไทยอย่างผิดกฎหมายแทบทุกวันจากขบวนการค้าแรงงานเถื่อน เมื่อเรามีบทเรียนจากเดลต้าให้ถอดกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่ แรงงานผิดกฎหมายจากเมียนมาเนี่ยยังสามารถเล็ดลอดเข้ามาในประเทศและเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียว ทีนี้ก็ลองให้นึกภาพดูนะครับหากว่าเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยมีแรงงานผิดกฎหมายพาโอไมครอนเข้ามาอีก สถานการณ์ของประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไร จะต้องล็อกดาวน์ในเวฟห้ากันอีกหรือไม่